สิบปีมานี้เนี่ยสายตาเราเปลี่ยน เปลี่ยนค่อนข้างเร็วทำให้เราต้องพยายามหาร้านแว่นหมดเงินก็ประมาณหลักแสนถึงสองแสนบาทการหาแว่นที่ถูกใจเนี่ยยากมาก
หลักๆ คือเวลาเรานั่งหน้าคอมนานๆอ่ะมีปัญหาตลอดก็คือว่ายิ่งนานอ่ะต่อวันอ่ะมันก็ยิ่งล้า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 ไปเรื่อยๆ
เราเพิ่งมาตรวจเจอก็ตอนเขาแปดขวบแล้ว ถ้าในทางการแพทย์ก็คือการฟื้นฟูตาที่เกิดเริ่มเป็น lazy eye มันจะช้าไป เพราะว่าเราก็เห็นว่าเขาใช้ชีวิตปกติ แต่พอไปตรวจก็ถึงจะอุ๊ยตกใจ ตกใจมากแล้วก็กังวลเครียด
ช่วงแรกๆที่สายตาจากสั้นแล้วเริ่มมามียาวนั่นน่ะอันนั้นมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมเราก้าวแล้วมันมันแปลกๆนะไม่มีความมั่นใจโดยเฉพาะตอนข้ามถนนกลัวอยู่ ถ้าแว่นสายตาสั้นอย่างเดียวมันไม่ยากแต่ถ้าพอถึงอายุหนึ่งเนี่ยมียาวเข้ามาเกี่ยวแล้วเนี่ยก็ยิ่งลำบากละในการตามหาแว่นแล้วก็ทำให้เราทุกข์ใจ
จริงๆอ่ะผมผมไม่ใช่คนที่แบบว่าพิถีพิถันเรื่องการเลือกแว่นอ่ะผมก็แบบว่าก็คือไม่ได้มีงบประมาณเยอะขนาดนั้นเวลาเรามาซื้อแว่นเราก็อยากจะได้อะไรที่มันตรงกับใจเราถูกใจในการบริการแล้วก็ราคาที่โอเคถูกไหมครับโดยเฉพาะไว้ทำงานไม่อยากมาซื้อบ่อยๆอยู่แล้วแล้วก็อยากจะได้คุณค่าที่คุ้มค่าแล้วก็ราคาที่การบริการที่โอเค
คือเท่าที่คุยกับหมอเนี่ยนะครับในวัยเด็กที่อายุยังไม่เกินเจ็ดขวบจะสามารถแก้ไขโดยการใช้เลนส์แว่นหรือการบล็อกตาหรือการใช้แว่นพิเศษได้ช่างวัดสายตาต้องเป็นระดับที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ต้องวัดสายตาในในเด็กได้มันจะต้องสอดคล้องไปกับคำแนะนำของหมอด้วย
คือในเคสผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเกิดว่าในการตัดประกอบแล้วเกิดการผิดพลาดเวลาเขาเดินเนี่ยเขาจะกะระยะสูงต่ำลำบาก ซึ่งจะเกิดอะไรครับบางครั้งบางท่านหกล้ม ซึ่งไม่ได้เลยครับอันนี้หกล้มปุ๊บมันกลายเป็นว่าอ้าวเขาใส่เดินแล้วเกิดอุบัติเหตุ เพราะการใส่ progressive lens ของเราเนี่ยมันไม่ได้ ในการทำ progressive lens มันต้องมีไซส์กรอบที่พอดีกับรูปหน้าใหญ่ๆมากเกิน อย่าเล็กเกิน เพราะถ้าใหญ่มากเกินปุ๊บใส่แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเวลาหันซ้ายหันขวา ซึ่งยากอยู่ครับ progressive lens ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเป็นเลนส์ที่ซับซ้อน คือในเคสของลูกค้าที่สองเนี่ยเป็นเป็นวัยรุ่นเลยครับวัยทำงาน ซึ่งสายตาเขาเนี่ยถือว่าเยอะเยอะในนี้คือทั้งสั้นเยอะเอียงเยอะ ซึ่งแว่นเขาก็จะทำยาก ซึ่งถ้าเลือกเลนส์ไม่เหมาะกับสายตาเขาเนี่ยจะทำให้เขาใช้งานเนี่ยคือมันใส่เห็นครับแต่ไม่สบายตา เคสที่สามในเด็กต้องระวังคือเด็กในเมื่อเขาในการสื่อสารก็มีปัญหา เราก็ต้องดูให้ได้ว่าเอ๊ะทำยังไงถึงจะจับจุดแล้วว่าอันนี้มันมันโอเคไม่โอเค แต่บางทีเราไปจ่าย over ไปเนี่ยทำให้รู้ว่าเด็กแทนที่สายตาจะดีกับบางท่านสายตาเสียไปเลย มันต้องมีความชำนาญครับ เพราะว่าอะไรไม่ใช่ใส่แว่นปุ๊บเห็นชัดแล้วจบการเห็นเนี่ยบางทีมันเห็นผิดปกติ มันก็ไม่จบครับเพราะนั้นความชำนาญนี่มีองค์ประกอบสำคัญ คำว่า BVAX Master เนี่ยผมตามนิยามผมมันน่าจะเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญในด้านเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาสายตา คือทุกอย่างเกี่ยวกับการมองเห็น คือกว่าที่เราจะเป็น BVAX Master เนี่ยการที่จะเป็นไม่ใช่เรื่องง่าย เราต้องมีการสะสม แล้วการสะสมปีของเราเนี่ยมันประมาณสัก ห้าหก ปี กว่าจะมีความช่ำชองแล้วก็ชำนาญ มาต้องแบบต้องฝึกฝน แล้วก็ทำเป็นประจำแล้วก็จะคุ้นชิน คือการแก้ไขปัญหาสายตามันเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกับคนเนี่ยเป็นโรค แต่โรคการมองเห็นที่เห็นไม่ชัดเพราะฉะนั้นในการจ่ายยาเนี่ยรู้ว่าเป็นการแก้ไขเลนส์ที่เห็นชัดเนี่ยมันต้องถูกต้องแล้วก็ตรงกับการใช้งานของเขา มันถึงจะประสบความสำเร็จ เป็นเครื่องมือตัวใหม่ที่ออกแบบเลนส์ progressive lens โดย
ตั้งแต่ใส่มาพี่ว่าแว่นอันนี้นะพี่ไม่ต้องถอดแว่นใส่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ คือการทำแว่นน่ะถ้าเขา take care ดีแล้วก็รู้ว่าเราสายตาเป็นยังไงแล้วก็ดูแลเราอย่างดีเราไม่ไปไหนหรอกค่ะเขานั่งอยู่ในใจเราเราก็นั่งอยู่ในใจเขา
รอบนี้คือต่างกับหลาย ๆ คนที่เคยไปตัดแว่นด้วยครับเขามีเวลาคุยกับผมมากกว่าใส่ใจมากกว่าก็อุ่นใจกว่าครับเพราะว่าเราเขาเขาดูแลเราด้วยเขาไม่ได้ขายของให้เราเนาะเรารู้สึกว่าอย่างนั้นไง
ด้วยเครื่องมือด้วยกับพนักงานที่มีความรู้ความสามารถในการอธิบายค่าสายตาปัญหาของของสายตาได้ใช้มาแล้วได้รู้แล้วว่าโอเคก็จะมีตัวเองลูกสองคนหรือจะเป็นภรรยาด้วยหรือจะคนอื่นสมาชิกในบ้านก็ก็คงมาที่เดียวกัน
ผมมาทำงานมาทั้งหมด สามสิบเก้า ปี ลูกค้าผมส่วนใหญ่รู้จักกันมากมากกว่า ยี่สิบ ปี เหมือนกับคือเราเป็นคนในครอบครัวเขาละที่เขาไว้ใจให้เราดูแลแก้ไขการมองไม่เห็นให้เขาเห็น คือในการทำงานแก้ไขปัญหาของสายตา เราต้องทำให้เขาไว้ไว้ใจ แล้วก็เชื่อใจเราว่าไอ้ที่เราแนะนำเขาเนี่ยเราไม่มีอะไรแอบแฝง เหมือนก็ฝากการเห็นไว้ที่เราไม่จะเป็นรุ่นรุ่นพ่อก็ตามรุ่นลูกแล้วก็สู่ลูก ซึ่งรู้สึกว่ามันอิ่มใจไงฮะทำให้เขาเห็นน่ะแล้วเขาไว้ใจว่าเอ๊ะลูกหลานของเขาทั้งหมดจะต้องมาอยู่ในการดูแลของของเรา แล้วก็ในหอแว่น